สวัสดีครับอาจารย์ครับ วางหันยากงานหลายมือครับ เกี่ยวกับงานต้นสังกัดเนาะ ก็ยากๆแน่ครับ แต่มื้อนี้ก็เลยพากันออกมาต่อนกทางโซนบ้านปักครับ ต่อเขตกับเฝ้าไร่ต่อเขตกับ อิหยังโพนวิสัย ต่อเขตบันดุงครับมากับพ่อใหญ่ทุ่นครับ พ่อใหญ่ทุ่นยังมาหนองมา <laughs> จอดรถไว้ในดอนนี่ ก็สิใส่เบื้องไม้นี่ครับ ผมว่าใส่เบื้องต้นนี่ล่ะ ต้นเสือกนี่สูงๆนี่เป็นได มื้อนี้เอาเจ้าซุปเปอร์เล็กครับก็หลังจาก เอาน้ำเสี้ยนแสมากอะ เอาเพิ่นเอาไปทับ ไปเอาขึ้นครับ ได้ไข่หน่วยหนึ่ง มันนี่ก็ ทายขนสำหังเอาเพิ่นมาครับ นี่ไว้ใส่ต้นนี่ล่ะ ลองเบิ่ง พ่อใหญ่ทุ่นพุ่น ไปทางพุ่นครับพุ่น กำลังย่างงอกงอกงอกอยู่ เพิ่นก็สิไปทางพุ่น เอา นี่มีนกบ่บุครับอาจารย์บ่มีนกขันจักโตครับ ใส่เบิ่งจักข้าวเนาะ เอาครับอาจารย์พึ่งใส่แล้วก็ย่างหันหลังให้ครับเป็นนกเสียงใหญ่ครับเขาห่วมต้น คู่ใส่กันยกเดียวครับ อาจารย์ นี่ คู่ใส่กันยกเดียวครับโดดจุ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 ดลงมาโดดเหยียบเลยครับโอ้ กับเจ้าซุปเปอร์เล็กหลังจากเอาเขาทับ เส้นแฉออกมาแต้มแรกของเพิ่นครับผม เจ้าซุปเปอร์เล็กไปเบิ้งน้ำกันเลยครับแต่ซุปเปอร์เล็กยังไม่ได้ตั้งลำอยู่ โอ้เสียงใหญ่ครับแต่บ่รู้ว่าจะกุก บินมาแต่ทางพุ่นครับพุ่นบินมาแต่ทางเทิงพุ่น เบิ่ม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 ดอกเขาห่วมต้นเลยครับ เขาห่วมต้นไปปลายโดด 3-4 เที่ยวครับหอดห้อนพะเนียดเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ ผมไปย่างกลับไปหอดหันพอดีไปยืนรี่อยู่ในดอนนั่นครับ เรียบร้อย เจ้าซุปเปอร์เล็กแต้มแรกของเพิ่นครับหลังจากเอาเขาผสม แล้วก็ไปนำขึ้นมาครับ นี่ครับ อยู่เทิงนี่ละ เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับอาจารย์ หมัน แต้มแรกมาเลยครับไม้แรก อ้าวนี่ครับอาจารย์ หลังจาก บ่ได้ออกหลายมือ ติดงาน พระพันปีครับ เพิ่นตะวันนคตมือนี้เสร็จสิ้น ภารกิจ พาเจ้าซุปเปอร์เล็กออกมาครับ แต้มแรกเหยียบจำเลยครับนี่ดิ้นบ่ได้เลย นี่เจ้าซุปเปอร์เล็กแต้มแรกของเพิ่น หลังจากเอาออกทับครับ หมัน ได้ห้องทองแล้วไม่แรก <coughs> ยิ้มได้แล้วครับบานนี้ เอาไปหาถุงเขียวก่อนครับบ่ได้เอาถุงเขียวมานำอยู่รถ ย้ายไม้แรก ครับหลังจากได้ครับเจ้าซุปเปอร์เล็กพากันมาทั้งโซนตีนบ้าน คำเจริญหัวโลครับ เพราะว่ามันขึ้นเฝาไหลหรือขึ้นหยังบ่รู้ ส่วนพี่ทุ่นใส่ไว้ทางพุ่นครับ รถจอดไว้พุ่นละพุ่น เราก็นั่งอยู่รถพุ่นครับ ส่วนผมเอาเจ้าซุปเปอร์เล็กมาใส่ไว้นี่ครับ พากันไปปั่นกินข้าว เสียงขันยนวันวันวันแล้วก็เสียงเรียกเล่งๆแล้วก็เสียงคู่ครับ บ้านปั่นกินข้าวอิ่มแล้วเลยสิมาเบิ่งครับอาจารย์ สิเป็นแนวใดแต้มสองเพิ่นสิมาบ่ เจ้าซุปเปอร์เล็ก บางเทื่อนกติดกับคู่เด้อครับบางเทื่อกับบ่คู่ นี่ใครใส่ไว้ต้นเสือกต้นนี้ครับ นี่เห็นไม้สาวบ่พี่น้อง นั่นไม้สาว นี่ครับ ใส่ไว้ต้นนี้ครับ บ่เห็นซุ่มกล่องโทรศัพท์มาใส่หรอบ่เห็น แล้วก็เพิ่นก็บ่ขันครับเดี๋ยวนี้หลังจากได้ยินเสียงคู่บำบำไกลๆ เอาไปเบิ่งครับขันบ่คือก็ย้ายไม้ครับ โอ้ยเรียบร้อยครับอาจารย์ บ่รู้ว่าเสียงหยังเด้อบานไปกินข้าวครับดิ้นยุกพะเนียดยุงยุงคุงยุงอยู่ครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่นั่นนั่นนั่น ซูมเข้ามานี่นั่งคอหม้ออยู่ครับนี่ นี่นี่นั่งอยู่กลางนี่ เนี่ยโอ้ยกล้องก็บ่แกล้งเนาะ เนี่ยครับ คอหม้ออยู่นี่ยกหัวตีงองแงงงองแงงอยู่นี่ครับนี่ โอ้ยแต้มสองมาแล้วครับอาจารย์เจ้าซุปเปอร์เล็กครับ สองไม้สองแต้มเลยครับมือนี่ สภาพอากาศลมๆครึมๆเดี๋ยวลงไม้เบิ้งน้ำกันครับ เนี่ยอยู่ทึ่งนี่ครับ เนี่ย ฮันดินตอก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 อยู่นี่ครับ เดี๋ยวลงไม้เบิ้งครับอาจารย์ โอ้ฟุกขนาดมือนี่สองไม้สองแต้ม นี่ครับแต้มที่สองครับอาจารย์ ตัวนี้บ่รู้ว่าเสียงหยังเด้อครับบานนี้ ไปยินเขาได้ยินจะเสียงบังบังอยู่เสียงคู่ครับ เนี่ยกับเจ้าซุปเปอร์เล็ก สองไม้สองแต้มครับ ซุปเปอร์เล็กเป็นนกผสมเด้อพี่น้อง ผสมปลาลอยครับโอ้ผสม มาเล่ลอยเว่าผิด เป็นลูกผสมนี่คือแต้มสองของเพิ่นครับ สุดยอด หมันหมานครับมื้อนี้ กับเจ้าซุปเปอร์เล็ก สองไม้สองแต้ม เอาละ ไปหาพญทุ่นก่อนบันถุงกระบอกมานำ จาน พากันย้ายไม้มาเป็นไม้ที่หามาบ้านเราอุดมครับบ้านเขาเขตอำเภอบันดุงครับ ซุปเปอร์เล็กใส่ฟังนี่ครับหลังจากได้สองแต้ม พญทุ่นเอาเจ้าเต็งนึงไปใส่นี่ครับนี่นกตัวนี้หาวครับนี่เขาห่วมต้นแล้ว พญทุ่นกำลังลุ่นอยู่นี่ครับ สิเหยียบให้เพิ่นบ่เหยียบครับ เจ้าเต็งหนึ่งครับ กำลังคู่อยู่พี่น้องอยู่ในป่านี่อยู่ในดอนนี่ครับ นกป่าเป็นนกเสียงน้อยเด้อครับ เอารุ่นรุ่นรุ่น เอาอ่างออกแล้วครับเจ้าเต็งหนึ่งครับหมานบ่หมานพญทุ่นมือแต้มแรกสิมาบ่ สู้ดีอยู่ครับนกป่า มีรุ่นครับมีรุ่นได้อยู่แบบนี้ ขันบ่ <laughs> ดวงช่วยอีหลี เอาจังว่ากันครับ หมายที่หา ไม่ที่หาครับ พี่น้องก็สิพากันด้วยเมื่อครับบ้านนี้ครับ5 โมงแรงแล้ว ครับ 5 โมง 7-8 นาที รุ่นของพญทุ่นนะครับเข่าสองเที่ยวสามเที่ยว บ่เหยียบครับ บ้านนี้เพิ่นแปวลงละคำ ของผมก็ใส่ไว้นี่เจ้าซุปเปอร์เล็กกับ นกปลาบินมาสาก แต่ว่านกปลาบ่สู่ครับบ่คู่บ่หยังเข้ามา <laughs> แล้วก็บินหนี เอาลงแล้วล่ะครับ ก็รอแต่พญทุ่นครับนี่ เพิ่นไปเอานกอยู่ ก็ที่ได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง มาแล้วครับ เป็นยังไง
ครับ เจอสายเหนียวครับ มิตรยั่ง
สองเที่ยวสามเที่ยว
ไล่บัก ซุปเปอร์เล็กพอท่านเลย
โอ้ย
เลยสิได้ขอแบ่งซุปเปอร์เล็กไปหนึ่งตัว
เอา
ยังไง
สรุปแต้มเด้อพี่น้อง ของเจ้าซุปเปอร์เล็กครับถึงสองแต้มเลยพี่น้อง มือนี้ซุปเปอร์เล็กเป็นพระเอกครับ แต่ว่าตัวได้แต้มแรกนั้น พญทุ่นเพิ่นจะไปเลี้ยงเพิ่นมักนกเสียงใหญ่ สรุปแล้วก็เลยได้แต่เจ้าซุปเปอร์เล็กช่วงภาคเช้าครับ ภาคบ่ายมานี่
มีแต่ได้รุ่น
มีแต่ได้รุ่นของพญทุ่นรุ่นจน ดากโกดากกงโอ้ยรุ่นคักเอาสองแต้มครับ ตัวนี้เสียงใหญ่นี่พญทุ่นจะไปเลี้ยง ตัวนี้พญน้อยจะไปเลี้ยง <laughs> ซุปเปอร์เล็ก ได้สองแต้มผมกับ อาจารย์ทุ่น หอมลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้มือหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ ไป